ท่านสาธุชนพุทธบริษัท และเพื่อนภิกษุสามเณร ตอนนี้ก็เป็นหน้าที่สี่ของประโยชน์ถึงการเจริญมโนมยิทธิ ความจริงเวลานี้ ทางคณะสงฆ์ได้ประกาศให้ทุกวัด เจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถะวิปัสสนาก็ได้เป็นการเจริญสมาธิ แต่ความจริงผมก็ดีใจ ที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสงฆ์ประกาศ ผมทำของมันมาแล้วเป็นสิบสิบปี หลังจากที่หลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดๆคือผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทศเป็นเป็ดไทย บินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะเตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผม ผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน้อยๆที่ผมได้จากมโนยิทธิ มาแนะนำบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร แล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงด้านวิชาสามและว่าด้านมโนยิทธินี่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปี ญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่า ผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขวิปัสสโกผมก็แนะนำได้สุขวิปัสสโก ญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิโชผมก็ได้แนะนำได้ตีวิโช ญาติโยมพวกไหนต้องการชละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ ผมสอนได้แต่มโนยิทธิแบบเป็ดๆเรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอากายในไป ก็รวมความว่าผมก็ดีใจที่คณะสงฆ์ได้เห็นชอบด้วย คำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสัมมนาพระสังฆาธิการ ผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งไปเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกเลย ไม่กี่วัน ความจริงตำแหน่งนี้ผมโยนทิ้งมาทีแล้ว และตำแหน่งต่างๆที่พึงได้ผมโยนทิ้งหมด ผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอิญมาวัดผมสร้าง ผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะ แต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้าง เดิมทีเดียวออกพรรษามีเจ้าวาดองค์เดียว วัดก็มีแต่ทรุดโทรมมาตามลำดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไป ฝากุฏิดีๆก็หมดไปกุฏิดีๆก็หมดไป ของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมด ก็ลงความว่ามันมีสภาพจะถึงวาระร้างอยู่แล้ว ผมก็โดเดโดเดมาตามเรื่องตามราว แต่ว่าเอิญญาติโยมมาสนับสนุน ทีแรกคิดว่าจะทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปล่อยเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้น แต่มาญาติโยมหลายท่านจะสนับสนุน เอาสตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขโมยเงินเขานี่ ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังไม่รู้จะวางให้ใคร ดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทผมก็พลอยตกนรกไปด้วย ทีแรกก็ตัดสินใจว่าทำแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไป ในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้ คำว่าสู้นี่ไม่ไปสู้ไปตีกับใครสู้กับกำลังศรัทธาของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เอาไงก็เอากัน วัดนี้ที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ อาศัยมโนมยิทธิช่วย อาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่าง แล้วก็มีหลายวัดแล้วที่พระท่านฝึกไป มีคนเขามาแจ้งให้ทราบว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้ มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริงๆวัดของท่านสง่างาม คนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพราะกรรมฐานเป็นปัจจัย นี่แหละบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณเณร ผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมากเท่าไรก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉัน เพราะจิตท่านสะอาด พวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจ้า คงจะไม่มีสภาพจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพฤกษ์ ถ้าจิตเป็นดาวประกายพฤกษ์นี่เป็นจิตของพระอรหันต์ ผมก็ไม่รู้ไอ้จิตของผมผมไม่เคยสนใจ จิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมด เมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับ เลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทย ปรากฏว่าผม ปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปั๊บทันที ยินชื่อปั๊บอันดับแรกใช้เจโตวิญาณก่อน ดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไง ดูไปดูมาอย่าลืมว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจอพระสำคัญเข้า พระองค์นี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปั๊บ ผมก็จับจิตปุ๊บโอ้โห องค์นี้ประวัติเบื้องหลังใช่ตีตังสยาน ยาวเหยียด ยาวนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เลวเหยียดนะดีเหยียด ตั้งแต่บวชมาทุดงตลอด เวลาที่ใกล้พรรษาที่ไหนขอจำขออาศัยวัดจำพรรษา พอเดินออกพรรษาแล้วก็เดินทุดงต่อไป และกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมาก ความจริงเวลานั้นผมยังหนุ่มอยู่ไปดูใจถึงกับปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมืดตื้อเลย อันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมั่นเลยว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทัน อารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆเมื่อไหร่ ใครเขานึกอะไรมาเนี่ยใครจะรู้ นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บหันมาเลยยิ้ม ท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูดคนเรามันก็แปลกนะ ไอ้คนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บ้างมันไม่มีทาง อย่าจะทำกันได้ คำว่าคำไม่ทำกันได้หมายความรู้ไม่ได้แน่ฉันจะปิด เท่านี้ผมชื่นใจ ผมกราบได้ทันที กราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหก เข้าใจว่าจะเป็นไปสมิทายาน ก็คุยกันอยู่แต่แท้คนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแล้วหันมายิ้มเลย นี่เก่งจริงๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะ ในกรุงเทพก็มี อย่าไปนึกว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเยอะอย่าง จะไปชนพระดีตาย แต่ความจริงพระดีท่านไม่โอโถงนะ เราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมดาธรรมดา ดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้หลวงตาถุยถุยองค์นี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะ เพราะพวกนี้ถ้าไม่มีอะไร ท่านไม่มีอะไรจะอวด เพราะความจริง มหาเศรษฐี จะนำทรัพย์มหาศาลไปอวดขอทานมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่ง ในพระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไป ท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหม เพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทาน ขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวก็จุ้มก็จิ้ม เลยไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่รู้จะอวดท่านก็เลยเก็บเงียบทำเหมือนคนไม่มีอะไร นี่เป็นความดีของท่าน เราดีไม่เท่าท่านท่านก็ถ่อมตัวลงมา เป็นความดีที่ควรจะบูชา กลับมาใหม่มาว่ากันเรื่องพระกรรมฐาน จึงมาพิจารณาด้านสุขาเวสโก ญาติโยมทำได้ญาติโยมมักจะคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่านี้ อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริง แล้วก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริง ก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสาม แล้วก็มโนยิทธิ ที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลกี เป็นสมาธิต่ำๆความจริงไม่ถึงฌาน สองในวิชาสามนี้ขึ้นในอุปจารสมาธิ ยังไม่ถึงฌานสมาบัติ ไปไปมาก็มาจับได้แล้วสองในวิชาสามโยมเอาไม่ได้อีก หาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบให้สั่งพระพุทธรูปพระพุทธรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีก ไปไม่รอด ไปไม่รอดแต่ยังไง หันมาจับมโนยิทธิเถอะ มโนยิทธิตามกำลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่ เพราะต้องใช้กำลังมากใช้เวลามาก ไม่เหมาะกับบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท และก็ไม่เหมาะกับพระที่บวชใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทาง ให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก็นาน นี่การฝึกมโนยิทธิมีประโยชน์แบบไหน มโนยิทธินี่เป็นจุดบังคับจริงๆถ้าญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคน มีบางราย ให้ไปแล้วศูนย์ ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครูสอนอันนี้เราก็ไม่ติกัน เพราะอะไรความเข้มแข็งของจิตที่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกำลังต่ำแค่นั้นเราจับโยนเข้าไปที่สูงยอดไม้ท่านก็หล่น บางรายทำไปได้แล้วไปปล่อยเฝือไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่างไสว คือว่าไม่สามารถจะทำให้แจ่มใสมันเหมือนเหมือนมาอยู่ที่วัด อันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านทำศีลขาดตามเดิม ท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ท่านรักษาความดีไว้ได้สภาพของจิตเราแจ่มใส อารมณ์ยังเป็นโลกีวิสัยที่มันไม่ทรงตัว แต่ว่าส่วนใหญ่ ดีมาก เพราะอะไรเป็นกฎตายตัวของมโนยิทธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมา มโนยิทธิจริงๆที่จะให้ทรงตัวฟังตามนี้นะ หรือว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมริกาสูตรมาอ่านกัน ว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้อย่างไงผมจะเล่าโดยย่อๆสำหรับด้านสเก็ตพระพุทธเจ้าพูดไว้มาก ผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของใครเสียเลย สองไม่โอ้อวด สามไม่ยกตนข่มท่านแล้วก็สี่แล้วไม่ถือตัวเกินไป เอาย่อๆเท่านี้ อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสะเก็ด ยังไม่ใหญ่โตเข้าไปเกาะสะเก็ดนิดๆของพุทธศาสนาอันนี้ต้องสังเกต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็เกาะสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดูดูต่อไปแล้ว และอันดับที่สองการเข้าถึงเปลือก พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าหนึ่งเราต้องไม่ทำลายศีลด้วยตนเอง สองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศีลสามไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศีลแล้ว ก็รวมความว่าเราจะรักษาศีลให้ครบถ้วนแจ่มใส แต่หลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็ง สามารถระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ ไอ้นิวรณ์กับปฐมฌานนี่เป็นศัตรูกัน ถ้าขณะใดอารมณ์ของนิวรณ์นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังของสมาธิจะสลายตัวทันที เวลาใดที่จิตระงับจากนิวรณ์นิวรณ์ไม่ฟูสงบ เวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีเหมือนกันโดยไม่ต้องภาวนา ไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิวรณ์ไม่ฟูขึ้นปฐมฌานก็มา ถ้านิวรณ์มาปฐมฌานก็ไป ก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ และประการต่อไปอาการที่จะทรงตัวมีความแจ่มใสของจิต จิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดแล้วก็มีสภาพไม่ผิดแจ่มใสด้วย นั่นก็คือพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่คือหนึ่งเมตตาความรัก มีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไหมไม่มีใครอยากฆ่าอยากจะขโมยของเราไปทิ้งเราไม่มี รวมความเราจะรักเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขา ถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุข ตามกำลังที่เราจะพึงทำ เราจะไม่อิจฉาริษยาใครเมื่อบุคคลอื่นได้ดีเพราะยินดีด้วย ใครเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมอารมณ์อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทพรหมวิหารสี่นี้ ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ จาคะก็สมบูรณ์แบบ สมาธิก็ตั้งมั่น วิปัสสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกเย็น ก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จิตจะสะอาดอยู่ตลอดเวลา จิตมีความเยือกเย็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลา ต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาระงับนิวรณ์ปั๊บเดียว มีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดทันที ทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกี อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัท ทำได้ดีมากเยอะ อันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่พระองค์ทรงสอน และต่อไปปุพเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกระพี การระลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการระลึกชาติแบบเป็ดๆเขาก็ทำกันได้ บรรดาท่านเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สำหรับปุพเพนิวาสานุติญาณการระลึกชาติ ญาติโยมก็สามารถทำกันได้ เป็นอันว่ากระพีในพุทธศาสนาญาติโยมก็สามารถทรงตัวได้ ต่อมาแก่นจุตูปปาตญาณ หรือทิพคุญาณ ท่านก็ทำกันได้กันอีกแล้วต่อมาปัจจุบันังสญาณก็ดีอตีตังสญาณก็ดีอนาคตังสญาณก็ดี ท่านทำกันได้ดีมาก ดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรก แล้วก็โลกันบ้างอเวจีบ้าง แล้วก็ไปเจอพระในปัจจุบันเนี่ย ใกล้ๆในสวรรค์บ้างพรหมโลกบ้างเลยพรหมไปบ้าง ทำให้กำลังใจญาติโยมพุทธบริษัทมั่นคงในความดีแล้วก็สลดหดหู่ท้อถอยในความชั่ว นี่ละบรรดาเพื่อนภิกษุสามเณร เออคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎของบุญรู้ผลของบุญรู้ผลของบาป เขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางแห่งการทำความดี ทีนี้เป็นอันว่าประโยชน์ของมโนมยิทธินี้ประโยชน์ใหญ่มาก ทำให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในเขตแดนของความสงบสุข แล้วก็ปลดเปลื้องความทุกข์คือไม่ทำความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เรือเพื่อนภิกษุสามเณรทั้งหลาย สัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน สำหรับประโยชน์แห่งการเจริญมโนมยิทธิก็หยุดแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี